เกมนี้หน่อยหนึ่งแต้มพอใจมากน้อยแค่ไหน
ครับก็สำหรับทีมเล็กๆนะครับแล้วก็สู้กับทีมใหญ่ๆก็ถือว่าไม่น่าเกลียด
ครับ อ่า
นะแต่ว่าเราก็ถือว่ามีโอกาส
อืม
ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เด็กๆก็คงจะมีความมั่นใจมากขึ้นผม
อืม
ผมดูเรื่องของรูปเกมมากกว่าผลการแข่งขัน
ฮะ ฮะ
ผมว่าเราเล่นดีมาตั้งแต่แมตช์ที่แพ้พิจิตรสามศูนย์
ครับ
แพ้นครสวรรค์หนึ่งศูนย์
ฮะ
แล้วมาถึงแมตช์นี้
อืม
ก็ก็ดีขึ้นตามลำดับ
อ๋อ
โดยที่ ไม่ได้
อืม
เป็นฝ่ายถูกพับสนามบุกแล้วนะสามารถครองบอลต่อบอลสู้กับเขาได้เพียงแต่ว่าความเฉียบขาดเราเราต้องยอมรับว่านักเตะเราระดับค่าตัวเจ็ดแปดพันหมื่นหนึ่งเนี่ย
อืม อ่าอ่า ครับ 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 อืม ครับ
จะไปเทียบกับสี่ห้าหมื่นนี่แบบว่ากระชากแล้วยิงหาย
อืมพอใจมากน้อยแค่ไหนครับพี่กรณ์
ครับก็เป็นเกมที่ ในรูปแบบเกมเราค่อนข้างทำได้ดีนะฮะค่อนข้างทำได้ดี
อืม
แต่เมื่อเราลุกขึ้นถึงแดนสุดท้ายในแดนหน้าแล้วเนี่ย
ครับ
วันนี้ข้อผิดพลาดเยอะมากในเรื่องของการรับการส่งนะครับแต่ในเรื่องของการเคลื่อนที่หรืออะไรต่างๆ
อืม ครับ
ที่เป็นรูปแบบเกมเซตขึ้นมาเนี่ยผมถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ
อืม
แต่ฟุตบอลเนี่ยมันมันวัดกันที่ประตูเมื่อเมื่อเราสร้างโอกาสแล้วเราไม่สามารถทำประตูได้นะครับมันมันก็จะต้องออกมาอย่างนี้นะครับ
อืม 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 ครับ
อ่าก็ก็ยังคงคิดว่าต้อง ต้องทำงานหนักขึ้นกว่านี้นะครับในสองเกมหน้าซึ่งเป็นเกมเกมใหญ่ที่เราเล่นกับลำปางแล้วก็สุโขทัยครับ
อืม ครับ อืมแล้ววางเป้าหมายยังไงบ้างกับกับสองเกมข้างหน้า
ก็จริงๆแล้วตั้งแต่เกมที่ผ่านมานะฮะกับ กับเกมที่ผ่านมาแล้วก็เกมนี้แล้วก็อีกสองเกมเราวางเราวางสี่แมตช์เนี้ยว่าสิบแต้ม
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นแมตช์นี้เราเราได้หนึ่งแต้มก็เท่ากับว่าอีกอีกสองเกมเนี่ยเราต้องเก็บหกแต้มเต็มให้ได้
ฮะ อืม